ฮัลโหล สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ ทักทายกันนะคะ ตอนนี้บีก็จะมาเก็บยอดหญ้าตั๊กแตนนะ พอดีเมื่อวานนี้เรานะคะมาตัดหญ้าแล้วเราก็เลยมาเจอยอดหญ้าตั๊กแตนค่ะ เมื่อวานเก็บไปกินแล้วรอบหนึ่ง วันนี้ก็เลยจะมาเก็บอีกนะคะ แล้วก็ชี้บอกแฟนด้วยนะว่าเนี่ยฉันน่ะเจอหญ้าตั๊กแตน ฉันดีใจมากเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้ เดี๋ยวจะมาถาง นี่นะคะ หญ้าตั๊กแตน แฟนบีบอกว่ามันกินได้นะคะ แฟนบีก็รู้จักเหมือนกัน แกบอกว่ามันชื่ออะไรนะ ที่นี่นะคะ ชื่อเป็นภาษาบ้านเขาเรียกว่า วินแอปเซนนะคะ แกบอกว่ามันเป็นถั่วนะคะ โทนี่ เมื่อวานนี้เก็บไปลองชิมนะคะ กินกับน้ำพริกนะเพื่อนๆ มันก็คล้ายๆกับถั่วนะคะ กลิ่นแล้วก็รสชาตินะ <laughs> ตัวนี้ลมแรงมากนะคะนี่ หญ้าก็ขึ้นสูงแล้ว ดีใจมาก <laughs> เจอนะคะ เวลาเข้าป่าอย่างเงี้ยค่ะ บีก็จะมองหาเนาะ แต่ว่าไม่เคยเห็นสักทีนะคะ เมื่อวานนี้โชคดีมาก มาตัดหญ้า ก็เลยเจอนะคะ แฟนก็บอกโอ้มันกินได้ นี่ค่ะ นี่กอเบ้อเร่อเลย โอ้ย ลมแรง หนาว ว่าไงคะคุณโทนี่ ไหนไหน ก็พอได้กินนะคะเพื่อนๆ <laughs> โทนี่ นิกไว้เวกลูก เอาไปแค่นี้ก่อนนะคะ อยากกินเดี๋ยวเราก็มาเก็บเอาใหม่นะคะ โอ้ นี่ก็ตาดีเนาะ โอ้ ถ้าเมื่อวานนี้มองไม่เห็นนะ ไม่ได้กินนะเนี่ย <laughs> นี่จ้ะ จริงๆ แล้วถ้าเรามองดีๆ นะคะ เยอะเลยนะเนี่ย แถวนี้ทั้งนั้นเลย ดีจัง อือหือ ตรงนู้นเต็มเลย กินกับส้มตำนะเพื่อนๆ เนาะ ถ้าจะแซ่บ <laughs> ดู โทนี่ ฮัลโหล สวัสดีครับก่อนลูก อากาศเย็นนะคะ ฝนทำท่าเหมือนจะตก เอาละจ้ะเพื่อนๆ ไปแล้วนะคะ <laughs> มาเร็วโทนี่ เข้าบ้าน คมไหล
ไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดี Auf Wiedersehen.